But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, then I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix_FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Pet Cemetery นะครับผม ซึ่งเป็นเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับเอาคนหลุมเอาตัวศพเนี่ยไปไว้ตรงที่ขุดศพไว้นะครับก็เนาะแต่เกมนี้ก็ดูเป็นที่เพียงน่าสนใจนะครับ พอดียังพูดรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม พอดีพี่ไม่ได้ค่อยเปิดเว็บแคมอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอมีสักครั้งจะค่อยเปิดแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไป กดเลข1และ2เพื่อการปรับแสงอ๋อ โอ้โห แสงจ้าจัด แสงก็เยอะเกินไป เอาแค่นี้แหละ ในบ้านเขาก็จะมีแบบ มีศพคนหนึ่งตาย และบ้านเขาก็จะมีอะไรบ้างไม่เอ่ย และที่นอน อ๋อ เอาผ้าตัวคลุมศพ แล้วจากนั้นก็ห่ออย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แล้วก็ กดตัว E แต่ยังสามารถวิ่งได้นะครับผม วิ่งได้อยู่ โอเค อันนี้ ที่ขุดศพ เดี๋ยวหาที่วางแป๊บนึง หาที่วางก่อน โอเค เอาที่ขุดเจาะ แล้วก็ขุด โอ้ อ๋อ โอเค ขุดเสร็จแล้วก็เอาศพ แล้วก็วาง แล้วไงต่อ วางตรงไหนได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวกดวง โอเค โอเค ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวค่อยจะกลับมาพรุ่งนี้ น่าจะเหนื่อยอยู่ ไปไปไป อ้าว เปิดเอง รอยเลือด ปล่อยไว้ก่อน แล้วก็หลับ What happened? I can't move. ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมผมขยับไม่ได้ อ่ะ ฮะ เฮ้ยดูเหมือนว่าพี่จะโดนสลับตัวนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเกมไม่ค่อยจะยาวอะไรมากนะครับเนื้อเรื่องระยะสั้นด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย